สวัสดีค่ะแหม่มปวีณา Channel ค่ะ วันนี้แหม่มจะพาทุกท่านนะคะ มาชมร้าน คาเฟ่นะคะของโรงเรียนสังขะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นโครงการที่จัดขึ้นนะคะ เพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะการทำงาน นะคะ Smile and Kind สังขะ School นะคะ ชื่อร้านค่ะ สังขะ Juice Cafe นะคะ มีอะไรบ้างในร้านไปดูกันค่ะ จุดแรกนะคะ เป็นจุดขายน้ำค่ะ ให้นักเรียนหยิบน้ำเองแล้วก็จ่ายเงินทอนเงินเองนะคะ ค่ะ เป็นน้ำดื่มของโรงเรียนค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ แช่น้ำแข็งไว้นะคะ ขวด5 บาทค่ะ นี่ค่ะ
ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ
ข้างในร้านค่ะ ผู้จัดการร้านและรองผู้จัดการร้านนะคะ ประธานโอ้ขออภัยประธานนะคะ ประธาน โอ้ขออภัยประธานค่ะ ผู้จัดการอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องเบนนะคะ น้องเบนกับน้องกองแกง นะคะ อันนี้เป็น น้องกองแกง <laughs> ไม่โผล่กันทุกท่านหน้าตาดีเกินไม่กล้าโผล่นะคะ ก็มีรายการน้ำนะคะ มีรายการน้ำสำหรับเด็กๆ บริการเด็ก ๆ นะคะ เดี๋ยวนี้เด็กๆชอบกินน้ำลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วแต่นะคะเลือก โรงเรียนของหม่ำเนี่ยมีเด็กนักเรียนอยู่ประมาณเกือบ 2,000 คนนะคะ โดยมากแล้วก็จะเป็นคณะครูละค่ะกินน้ำแก้วในราคาที่สูงแบบนี้นะคะ นักเรียนก็กินน้ำเปล่า กินน้ำหวานบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของเด็กนักเรียนและก็ครูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นของแหม่มค่ะ5 บาทนะคะ อันนี้เป็นของน้องก้องแก๊งนะคะ แล้วก็ของคณะครู อันนี้ของนักเรียนค่ะทุกท่าน นะคะ ของนักเรียนมีอยู่2 อย่าง 3 อย่างนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ เป็นกิจกรรมกิจการนะคะ ที่จัดขึ้น ในโรงเรียนของเรานะคะ เพื่อการเรียนรู้ ในการทำธุรกิจในการทำร้านนะคะ ร้านสวัสดิการให้กับเด็กๆ ให้กับคณะครูค่ะนะคะ หลังเข้าแถวแล้วนะคะ หลังกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วมีเวลาบ้าง 5 นาที 10 นาทีเด็กๆก็จะมาเนี่ยค่ะ ทั้งเด็กๆและครูนะคะ ก็มาหา นะคะ สินค้าซื้อของกินยามเช้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดโลนะคะ เป็นพิซซ่าเล็กๆนะคะ เป็นขนมปังเนย นะคะ แบบเนี้ยค่ะนะคะ เราก็กินน้ำบ้าง เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี มาม่าถ้วยร้อนนะคะ ต้มโดย เบ็ดเสร็จอยู่ในถ้วยเดียวกันเลยนะคะ เอาละค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แหม่มด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ